คณะที่สาม สิงโตสามพี่น้อง ขอบคุณพี่โอกถึงจะเสียชีวิตจะไป นะครับทิ้งสิ่งดีๆไว้ให้ลูกหลาน ขอบคุณตลัง นะและตะแปะ ท่านด็อกเตอร์ ทุกคนประคับประคอง ไม่ให้สูญหายนะฮะ กับทีมงานทางด้านการแสดง ลูกเจ้าแม่กวนอิมครับฝากไว้ด้วยเสียงตบมือต้อนรับลูกเจ้าแม่กวนอิม ยิ่งใหญ่อลังการครับ อ่ะ ขออนุญาต บุญมีแล้วแต่ใครอยู่หน้าน่ะ ชักธงนิดนึง มันบัง ดูนิดนึง ขออนุญาต ที่ข้างรถก็ได้ที่ข้างไหนก็ได้ขยับไปขยับล่องไป ขออนุญาตพอ ไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณเจ๊ต้นด้วยขอบคุณมากครับอาจารย์ ขอบคุณพี่น้องชาวฝั่งธนบุรีเป็นกำลังใจครับวันนี้ อีกหนึ่งคณะ ขอบคุณพระเย็นครับเจ๊ต้นคนกันเอง ดูแลตลอดทุกๆวันที่มา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ด้านหลังเจนัทหมักตรงทีมงานลูกชัยมงคลเป้สิทธิ์มีคูณแจกข้าวอยู่นะครับ อร่อยอร่อยครับ ไม่ต้องเสียสตังค์ ชุดนี้ก็ พอครับพอ ชุดนี้ก็อีกชุดหนึ่งครับเป็นการแสดงที่พัฒนามาเรื่อยๆ เก่งทั้งต่อตัว เก่งทั้งเสาดอกเหมยต้องยกให้ครับเด็กมันขยันซ้อมครับ มาจะเก่งได้ถ้าไม่ซ้อมก็ไม่ไหวเหมือนกัน นี่ครับปีนี้มาโอ้โหสวยครับคนที่มีความรักนะวันนี้วันปราบดาภิเษก โอ้โหแม่งสุดยอดเลยคิดได้ใครวะเนี่ยชมพูขาว <laughs> โอ้โห มีดาวมาจากไกล แม่จ๋าแม่จ๋า ชายาหิวข้าววันนี้มันไม่ว่างนะไอ้เหยิน สุดยอดสุดยอดเอ้ยเอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอ้โหมึงเข้าใจหลอกล่อตบมือดังๆหน่อยครับมา มึงจะขึ้นแต่ไม่ขึ้น นี่แหละหลอกล่อหลอกล่อ นะด้านหลังแจกข้าวนะครับเจนัทหมักตรงแจกข้าวอยู่ ใครมาทานข้าวฟรี ขอบคุณทุกไลฟ์สดนะครับท่านเอ่ยชื่อใครอย่าว่ากัน จัดให้เสมอ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี บอสใหญ่ป๋าปุกลูกชัยมงคลครับ เจนัทบอกสิงโตเล่นไปมังกรเล่นไปคุณแจกข้าวอย่างเดียว เป็นทายทาน ขอให้รวยขอให้รวย จ้าโอ้ย มาใครเนี่ย อ๋อไหนเจ๊อยู่ไหนจ้า โอ้โหเจ๊คนสวยอยู่ด้านหลังเองนะเจ๊มดเจ๊มด นี่ละจ้ะตัดชุดกองยาวชุดสิงโตนี่เจ๊มดเขาเก่งออกแบบ นาฏศิลป์หรือว่านักแสดงนักเต้นนี่แม่งได้แชมป์มาเยอะแล้วแต่มันไม่ค่อยจ่ายตังค์ใช่ไหมเจ๊ ไอ้เจ้าราชสีห์ขึ้นหรือยังวะเนี่ย โอ้โห สีสวยสีสวยแม่เอ้ย ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆแม่จ๋า ใจยาหิวข้าวขอหยดยาใจไว้ ใจเย็นๆลูกเอ้ยมึงไม่ต้องรีบ ถ้ากำลังชมทีมงานของลูกเจ้าแม่กวนอิมครับคนมือใหญ่แม่วันนี้ดอดไม่ถึงเลยเฮ้ยโอ้โหมึงเสียบอย่างนี้แล้วเว้ยมึง โอ้โหยกแล้วเสียบอันตราย ยกเลยนะแบบนี้ โอ้โห ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ ยังไงยังไงตัวแม่งเล็กเว้ยเฮ้ยเอาละเว้ย ไอ้เมื่อกี้ว่าเล็กไอ้นี่เล็กกว่าอีกเอา มันยังไงถ้ายากนะครับสองแป้นแบบนี้เขาต้องยกตัวลอยเราเข้าไปเสียบแป้นสุดท้าย มันไม่ง่ายอย่างที่คิด มาเป็นกำลังใจครับตบมือดังๆครับ โอ้โหแม่งไม่ยอมด้วยเอาเลยว่าให้ หัวหน้าบอกมึงเสียบเลย เสียบคือไม่ต้องเล่นครับยกยอด มันไม่ยอมอ่ะ มันไม่ยอมอ่ะแม่งเก๋าอ่ะเอาละว่าตบมือดังๆให้มันหน่อย เอาละเว้ย โอ้โหใจแม่งได้เว้ยแป้นนี้อันตรายนะครับสองแป้นแล้วก็แป้นเดียวเขาต้องยกลอยนะครับขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองมาสปิริตที่แป้นสุดท้าย น้ำหนักคุณคิดเอาเองแล้วกัน หัวก็หลายกิโลแล้ว ขนกระต่าย นะขนแท้แบบนี้ ดูครับจับตาดูกันใหม่เป็นกำลังใจตบมือดังๆให้น้องหน่อยครับเอาแล้ว ดูหนังย้อนม้วนเลยวันนี้ถ้าพระภาพยนตร์ว่าไง <laughs> นี่สิงโตก็มีหนังย้อนม้วนให้ดู ขอบคุณครับมาในเพจของอาจารย์สัน เอาละสันสนธิมาครับอาจารย์ศักดิ์ นี่ครับ FC สิงโต นี่กราบขอบพระคุณทุกท่านครับผู้ใหญ่ใจดีแต่นู้นก็แจกข้าวหิวมากินครับ มาแม่คงแม่ครัวมาช่วยกันหมดแล้วครับแม่ตุ่มก็มาด้วยใช่ปะ จัดไปอ้าววะดูกันต่อดูกันต่อ ดูสิงโตอย่าไปซีเรียสครับ เราผลักดันให้น้องใจเย็นๆลูกมันยากนี่ครับถอยหลังแบบนี้อันตรายใจเย็นๆลูกสมาธิสมาธิ เออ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 เบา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 โอ้โหแม่งไม่ยอมปล่อยด้วยเอาเลยแม่งดึงสุดเลยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยตบมือโอ้โห ขอบคุณครับ พี่นึกบางกรเช่าด้วยอยู่ตรงไหนไม่รู้ขอบคุณพี่ครับ โอ้โหสุดยอดแม่งได้ใจไว้ได้ใจไหมตบมือเอา แม่งโชว์จริงๆเว้ย สิงโตง่ายๆครับไม่ยากครับพอใจแม่งได้แล้วคุยกันเลย เอาแล้วโอ้ใจเย็นลูกไม่ต้องรีบ ดูครับดูครับมาโอ้ย เอาแล้วเว้ย สนุกแล้วเว้ยเฮ้ย จิ๋วแต่เจ๋วเว้ย เอามีเคลียร์มีเคลียร์เอาละโอ้โหแม่งอยากกระดึงมวยแล้วนะเฮ้ยมีเคลียร์วะฮะ ใจเย็นๆตบมือครับมา สู้กันมาใจ โอ้โหใจแม่งได้ จิ๋วแต่เจ๋วครับขอบคุณท่านด็อกเตอร์ขอบคุณนักแพทย์ นี่ครับขอบคุณด้านหลังด้วยสั่งสอนมาดีครับใจแม่งสู้จริงๆเป็นตัวต่อด้วย โดดเสาด้วยเอากับมันเนี่ย สิงโตไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับวันนี้ปราบดาภิเษก เรามีใจให้กันครับเราลูกพระเจ้าตาก ไม่มีสิทธิ์จ้างรางวัลครับแต่ใจมันได้ ตัวแค่นี้เมื่อกี้ว่าเล็กไอ้นี่เล็กกว่า อันตรสิทธิ์แม่งไม่จ่ายนะเมื่อกี้เนี่ย หนอสู้สู้ สู้มือกองก็เล็กฉบับชุดกระเป๋า ขอบคุณทุกการแสดงขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มอบรางวัลให้ ศิลปินทางด้านสิงโต นี่แหละครับ แหมดู นี่ครับต้องดูด้วยครับ ต้องบอกผมนะครับนักแก่นะครับ นี่ครับดูด้วยครับ ผมไม่รู้ว่าท่านจะมอบรางวัลให้น้องกันบ้างหรือเปล่า ผมต้องถามหัวหน้าก่อนนะแพทย์มีช่วงว่างไหมท่านด็อกเตอร์ ท่านด็อกเตอร์มีที่ว่างบ้างไหม อย่าเล่นจนเพลิน สงสารเด็ก ใจแม่งใหญ่กว่าตับอะ ช่วงไหนบอกผมนะท่านด็อกเตอร์ ผมอยากให้เด็กมันได้รางวัลบ้างอะ มันจะเข้าคณะนะให้เด็กมันไป เด็กแม่งใจใหญ่กว่าตับวันนี้ดูเนี่ยโดดมาแบบนี้ขนาดจะหล่นแม่งยังดึงกันโอ้โหแม่งไม่ยอมมันใจแม่งสู้จริงว่ะ นี่ครับ ศิลปะการแสดงสิงโต คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ หัวใจแม่งใหญ่กว่าตับทุกคณะประเทศไทยต้องยอมรับวันนี้มาถวายกันมากมาย วันนี้ลุงชัยมงคลครับหัวหอก แจกข้าวอยู่ทุกคนครับหัวหน้า เอาวะสีชมพูหวานแหวววะ ความรักจะประสบความสำเร็จเขาบอกสีชมพูที่เป็นยิ่งใหญ่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ FC น้องๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆโอ้โหแป้งเอ้ย เอ้ย ย โอ้โหมึงเล่นอย่างนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆเอา เบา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  อยู่เลย กูไม่โคตรได้ใจเลย ขนลุกเลยว่ะ เป็นกูในม้วนตั้งแต่รอบแรกโอ้โหนี่แม่งได้3-4 รอบ ขอบคุณคุณซือครับ นับแปะเป็นคนแรกเลยนักโดดพ่อหนุ่มอ่อนเดี๋ยวมีเป็นเจ้าของร้านโทรศัพท์ โมบายนี่ครับอยู่เดอะมอลล์หลายสาขาเลยนะโอ้โหนี่ครับรู้จักกันดี ยังไงนะครับบอกด้วยครับโอ้โหไม่ได้ใจว่ะได้ใจได้ใจ นี่ครับแหม ดูนี่ครับดูนี่ครับแหมใจเย็นๆครับแหมยกแข้งยกขา วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่หลายท่าน เดินทางมาแบบนี้ ขอบคุณเจ๊ต้นน้ำดื่มพระเย็นขอบคุณจ่านึกมาตอนเช้าเอ้ยโอ้โห มึงเอากำลังมาจากไหนวะ เอ้ยไอ้น้องหนูตบมือดังๆเอาละ ช่วงนี้ขอหน่อยขอหน่อยใครใหญ่ใส่ปากให้ตัวเล็กมัน ถ้าชอบใจลุกมาเลยลุกมา ลุกมาลุกมาจังหวะกองมึงอย่าเร่งมึงอย่าเร่ง ท่านด็อกเตอร์ท่านด็อกเตอร์อย่าเร่งอย่าเร่งกองมึงหยุดได้มึงหยุดเลย หัวหน้าแปะมึงอย่าเพิ่งตีกอง โอ้โหใจเย็นๆใจเย็นเอาใครมีอังเปาลุกมาโอ้โหคนฝั่งธนแม่งใจใหญ่อยู่แล้ว น้องแม่งใจใหญ่กว่าตับเอาเลยเว้ยโอ้โห มันสู้กันแบบนี้เอาเลยเว้ยลุกมา คนฝั่งธนด้วยกันครับ คนมีน้ำใจเราก็มีน้ำใจ อย่าไปคิดเยอะการดูสิงโตครับผมภาคสไตล์ใกล้ๆใส่ไปเล็กๆน้อยๆแต่หัวใจไม่โคตรใหญ่เลย ตัวเล็กๆผมชอบเมื่อกี้มาแป้งสุดท้ายมันจะตกไปแล้วอ่ะน้องอยู่ด้านหน้าจะตกอ่ะพี่แม่งไม่ยอมมาไม่ขึ้นใหญ่เลย คนก็เห็นบนผมอ่ะ10 บาท20 บาท100 บาทให้ไปเถอะ วันนี้วันปราบดาภิเษก ยังไงคุณก็รวยในวันปีใหม่อยู่แล้วอีกไม่กี่วัน ข้าว หมดแล้วขอให้แห่งถอยรวยเจนัทปักทงให้ร่ำรวยถวายองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินตบมือให้เจนัทหน่อยเอาข้าวมา เลี้ยงหมดแล้ว เลี้ยงเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่าย เรียกมากินหมดคนที่เดินผ่านไปผ่านมาไม่มีแบ่งชั้นวรรณะเขาเป็นคนชอบทำบุญ ขอบคุณเสียป๊อปฟังทนบอกกูทนไม่ไหวเว้ย ใจแม็กได้อ่ะ ขอบคุณอาจารย์สันไลฟ์สดให้ดูเสียงอาจจะไม่ไพเราะ เวลาภาคสิงโตเวลาแม่งได้ feel อ่ะ มันต้องเป็นแบบนี้นะครับเอาใจใส่ให้มันไป อย่าไป คิดเยอะ คนดูสิงโตเขาบอกศาสตร์สิงโตการเชิดสิงโตแต่เวลาทำการแสดง วันนี้เราไม่มีสินจ้างรางวัลเราไม่มีค่าจ้าง แม้แต่บาทเดียวเราก็ไม่มีวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับโอ้โหเนี่ย มอบให้20,000ครับผู้ยังมาให้อั่งเปาสิงโตอีกโอ้โห ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ พวกเราไม่ทิ้งกันครับ สามพี่น้อง จะเกาะเกี่ยวกันไป สร้างสรรค์ผลงาน ใครใส่บาตรสิงโตขอให้รวยถูกหวยวันที่หนึ่งตบมือ เซ็กลี่หอตัวถังตัวถังขอให้ร่ำขอให้รวย เอาแล้ว ราชสีห์มงคลครับวันนี้ขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกท่านเลยครับเมตตา วันนี้ป้าสิงโตไม่เครียดนะ บางทีวาจาไม่สุภาพขออภัยด้วย เพราะว่าบางทีมันได้ feel อะ ดูสิงโตมันก็หลุดเหมือนกันนะแหมเจ้าราชสีห์สีชมพูสีแห่งความรักครับ ใครที่มีความรักไม่ประสบความสำเร็จลูบหัวสิงโตเยอะๆเขาบอกหัวนี้เป็นหัวที่มีแต่ความรักได้คนที่นิยมชมชอบชมพูขาวสวยครับ ตาบ้องแบวแบบนี้แม่ ขอบคุณน้ำดื่มเจ๊ต้นคนกันเอง ปลาเย็นก็บอกโอ้โหดีครับ ว่าเย็นไม่เย็นต้องเย็นแล้วครับ ปากสิงโตนี่ร้อนเลยโอ้โห นี่ครับพี่สาวมาแล้วเอาเดี๋ยวสิงโต พี่สาวมาอีกแล้วตบมือให้พี่สาวหน่อยธนบุรี คนธนบุรีมันใจใหญ่อย่างเงี้ย วันนี้วงเวียนใหญ่ยิ่งใหญ่เสมอ ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่มอบให้ ขอบคุณหัวหน้าเป้สิทธิ์มีครูเจ๊นันบัตรตรงวัดใจป๋าปุกขอบคุณพี่หมู และกราบขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องชาวฝั่งธนจงเจริญ โอ้โหแม่งรู้ไป ดูมันได้ใจหมื่นออกแหม่มึงเล้าใจนักนะ ดูสิงโตสนุกตั้งลุกสบายครับวันนี้สามทีมยักษ์ใหญ่แม่ดูเคลียร์เคลียร์ขามึงสั้นแต่มึงจะเคลียร์ยังไง เอาเลยพ่อมึงจะเฉลียวฉลาดหรือเปล่ามึงสู้น้ำแปะได้หรือเปล่า เจ้าของร้านโมบาย เปิด3 สาขาแล้วไว้ตอนนี้ แม่ขยับขยับขยับ ถอนตัวมาแบบนี้อ้าว ขอมึงก็สั้นมึงจะกินยังไงมึงคงไม่มีปัญญากินดอกไอ้สิงโตเอามึงทำปาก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  โอ้โหแม่กินผัดกะเพราเจ๊น้อง นี่ละแม่ขยับขยับ กับพระคุณทุกกำลังแรงใจครับ ดูสิงโตอย่าไปคิดเยอะเราพี่น้องกัน กับคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องชาวฝั่งธน นี่คือศิลปะการแสดงของการเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมย ที่ต่างชาติเขาบอกเชิดมาก่อนแต่ที่จริงคนไทยแม่งทำมาก่อนเชื่อผม หลักฐานมันเปย์ กินดอกเหมยเนี่ยกูออกลูกมาแล้วอ่ะสิงโตคลอดลูกอ่ะเอากับมันเนี่ย เขาบอกกินดอกเหมยอยู่บนเสาแต่กูคลอดลูกกลางสวนสามพรานมาแล้ว3 ปีอ่ะเอากับมึงเนี่ย ของจริงนะเว้ยกูมีหลักฐาน จบการแสดงครับเขาบอกดอกเหมยเป็นดอกไม้มงคลหรือว่า2,000 ปีย้อนกลับไปเมื่อ50 ปีครับชิงแชมป์ ที่อำเภอสวนสามพราน3 ปีย้อนครับถ้าไปดูในเว็บไซต์ดู นี่อันนี้เรื่องจริงครับไม่ได้โม้ ผมก็หนึ่งในนักแสดงตรงนั้นหรือว่าภาคภูมิใจครับไม่กลัวครับเรื่องจริงครับเอาคำบอกเล่ามากล่าวกันหลักฐานมายืนยัน นี่ครับย้อนกลับไปเมื่ออายุ17 18 นี่แหมดูมาแหม อย่างนี้ต้องสิครับลูกเจ้าแม่กวนอิมโอ้โหมึงยกแล้วย่อระวัง เฮ้ยเบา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 โอ้โหใจแม่งได้เว้ยเฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ FC ให้ร่ำดีร่ำรวยแหม่สุดยอด ชอบไหมครับตบมือดังๆครับ เชียร์น้องมันเชียร์น้องมัน เอากินแม่งติดอะไรมาเนี่ยเอายาวเดี๋ยวดูเอามึงเขี่ยติดฟันเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเขี่ยติดฟันเอาดูอยากใหญ่หรือเปล่า เอา ก็บอกการสิงโตกินดอกไม้มงคลแต่มันมีอะไรกีดขวางอยู่ว่ามันตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหยาว สายตากูไม่ดีต้องถามอาจารย์สันนะมันกินอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันมีสีสัน เอาเขี่ย เอาตัวอะไรวะเฮ้ยกูมองไม่เห็นด้วยเฮ้ย ดอกไม้ทิพย์เอาตบมืออาจารย์สันบอกดอกไม้ทิพย์ แหม ช่วงนี้อาจารย์สันนี่ติดตามสิงโตนะดูเลยทุกวันนะ FC ขอบพระคุณครับผู้ใหญ่ใจดีของเราอีกท่านหนึ่ง นี่ครับวงการสิงโตจะอยู่ได้เพราะมีพี่น้องชาวฝั่งธนให้การสนับสนุนสิงโตไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ สวยงามตามท้องเรื่องได้มาแล้ว เอาละเว้ยให้ลุงจะกล้ากินไหมนะ โอ้โห ยังไง เจ้าราชสีห์มงคล ได้ดอกไม้มงคลหรือว่ายาวิเศษ คนจีนเขาเรียกว่าโสม โสมพันปีที่กินแล้วบำรุงร่างกายแต่ราคามันแพง นี่นะ ตามตำนานสิงโตไทย นำสิงโตนั้น นำดอกเหมยไปให้สิงโตตัวเมียกินและทำการคลอดลูกเมื่อ50 ปีที่แล้ว ตำนานเอาหอยตบมือดังๆครับเอาแล้ว อังเปาหูเจี้ย ขอให้รวยขอให้รวยพี่สาว ไม่อดไม่อยากไม่อยากไม่จนด้านหลังยังมีน้ำแปะน้ำแปะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โห วันนี้วันปราบดาภิเษกครับขอให้ท่านมีความสุข วันร่วมกันเฉลิมฉลองฝั่งธนของเรามีแต่ความเจริญพระองค์ท่าน สร้างให้พวกเรามีที่อยู่ที่กินที่อาศัยฝั่งธนบุรีมีความเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณอาหารเจ๊นัดหมัดตรงครับบอกหิวแล้วช่วงนี้ <laughs> แจกอย่างเดียวแจกอย่างเดียว ขอบคุณเจ๊เอกด้วยซอกเอกซอกเอก นี่ครับ เมียของพี่ปุกหรือว่า โอ้โหมันขยับแบบนี้แม่ดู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  นี่แล้วอ้าว ขยับมา ทางด้านราชสีห์มงคลแล้ววันนี้รับเหมาคนเดียวเลยโคศก <laughs> อ๋อขอบคุณพี่ตุ้มภรรยา พี่ชายที่น่ารักดูแลตลอดไปอยู่ตรงนู้นแล้วก็ขอบคุณพี่นึกด้วยครับพี่นึกขอบคุณมากครับพี่นึก โอ้โหเอาเลยมึงจะกล้ากินไหมนะเฮ้ยมันแสงแวบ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  เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยดูเว้ยเอาสงสัยสิงโตดูดีๆก็เหมือนแมว ย่องเข้าไปย่องเข้าไปเอาระวังด้วยระวังด้วยไอ้ดอกไม้แม่งกัดเอา ความคิดของเจ้าราชสีห์ก็เหมือนแมวไอ้เคลียร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แม่ความชะล่าใจ กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้วหลงแล้วเว้ยเฮ้ยหลงแล้วเว้ยระวังนิดนึง อย่าไกลอย่าไกล ใจแม่งใหญ่กว่าตับ เจ้าราชสีห์มงคลได้ดอกไม้มหามงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยทรัพย์สินและเงินทอง ตบมือให้น้องหน่อยตัวเล็กแต่แม่งใจใหญ่ครับ